สวัสดีครับ ในเทปนี้นะครับเรามาดูในข้อสอบวิชาสามัญนะ ในเรื่องของเมทริกซ์นะครับก็เรื่องนี้เนี่ย ตกเฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ยก็ออกประมาณ 3-4 ข้อนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ นั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเราควรจะต้องเก็บให้ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปโอเคป่ะถ้าน้องมีความรู้ว่าทำได้อยู่แล้วมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอก ถ้าใครลืมไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าน้องตั้งใจฟังให้ดีแล้วกัน นะไม่เสียเวลาเลยนะครับเริ่มเลยข้อที่1มา ข้อที่1อันดับแรกเลยน้องหยุดเทปเลยพวกมึงหยุดเทปเลยฮะใครยังไม่หยุดเนี่ยหยุดเลยนะ น้องหยุดเทปก่อนนะฮะหยุดเทปแล้วอ่านโจทย์ก่อน อ่านเลยฮะมึงหยุดเลยหยุดเทปแล้วอ่านโจทย์เลย เอาละ โอเค หวังว่าพวกเราคงอ่านเสร็จแล้วนะครับ นี้เวลาพวกเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเนี่ย พี่อยากให้เรารู้สึกอะไรรู้ไหมพี่อยากให้เรารู้สึกว่า เขาบอกอะไรมาเขาถามอะไรโอเคป่ะแล้วน้องต้องมีความรู้อะไรในการทำข้อนี้ คือบางคนแบบไม่รู้สิไม่รู้ว่าตอนนี้ใครที่นั่งดูวิดีโออยู่อะ แล้วอารมณ์ประมาณว่ามึงให้กูอ่านกูก็อ่านอ่านเสร็จกูก็เหมือนแบบนั่งรออะนั่งรอแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะเฉลยวะพอเฉลยมึงก็จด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 เสร็จยังแม่กลับบ้านลืมไอ้เหี้ยไม่รู้จะด่ายังไงวะ ใครที่รู้ตัวว่าทำอย่างนั้นอยู่ก็ ไม่ควรอะนะคือพอน้องทำไปปุ๊บเนี่ยอย่างนั้นสุดท้ายมึงเรียนไปก็ศูนย์เปล่าอะถ้าใครจะเรียนแบบนั้นนะมึงปิดคอมแล้วกลับบ้านไปเลยไม่ต้องเรียนอะจริง สุดท้ายมึงก็ลืมอะศูนย์เปล่าเสียเวลาเปล่าอะกูก็เหนื่อยด้วยเข้าใจปะ แล้วเวลาเรียนน้องต้องได้อะไรกลับไปบ้างดิของที่ลืมไปแล้วอะ ของที่ลืมไปแล้วมาเรียนอีกรอบหนึ่งมึงต้องแม่นยำขึ้นนะเว้ยเฮียไม่ใช่มึงแบบพอพูดเมทริกซ์ปุ๊บกลายเป็นเรื่องใหม่ของพวกมึงอีกแล้วอะพูดเมทริกซ์ปุ๊บกลายเป็นเรื่องใหม่อีกแล้วอะทั้งที่มึงเรียนกันมาหลายรอบแล้วอะเข้าใจปะไม่เอาแบบนั้นนะ ขอโทษทีนะฮะต้องด่านิดนึงอะ พอแบบอัดไปแม่งแบบจริงๆนะพี่อัดอยู่เนี่ยภาพแม่งลอยขึ้นมาเลยอะลอยขึ้นมาแบบเห็นหน้าพวกมึงนั่งเรียนกันแล้วสุดท้ายพอมึงเรียนจบปุ๊บกลับไปด้วยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ที่จำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอะ นะขอร้องนะ ทวนกันบ้างนะครับโอเคนะครับด่าจนเหนื่อยเนี่ยยังไม่ทันสอนเลยเหี้ยแม่งเอามาดูต่อ คือพอน้องอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องต้องรู้แล้วน้องเห็นอย่างเงี้ย x y z เนี่ยแล้วพูดถึงระบบสมการเนี่ย ก็คือก้อนเนี้ยเนี่ยก้อนเนี้ยคือระบบสมการ น้องต้องเปลี่ยนระบบสมการเนี้ยให้อยู่ในรูปเมทริกซ์ให้ได้ เนี่ยคือความรู้พื้นฐานที่มึงต้องทำเป็นอะเห็นระบบสมการเปลี่ยนระบบสมการมาเป็นรูปเมทริกซ์ทำเป็นไหมอะ เอาใครทำไม่เป็นทำงี้ แม่งอันนี้เรียนไปหลายรอบแล้วใช่ไหม สัมประสิทธิ์หน้า x เลข2หน้า y เลข1หน้า z เป็น2เอาใส่ตามนี้2 1 2โอเคปะต่อไปตัวนี้เป็น1ตัวนี้1ตัวนี้ลบ1ใส่1 1ลบ1โอเคปะข้างล่างใส่3 2ลบ2เนี่ยไม่ใช่แบบดูไปแล้วก็นั่งจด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 แล้วก็ไม่จำอะไรกันเลย ต้องรู้ดิวิธีการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าการเปลี่ยน ระบบสมการให้อยู่ในรูปของเมอะไรเมทริกโอเคป่ะต้องรู้ด้วยว่าวิธีการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมึงต้องเรียกให้ถูกไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้ควยอะไรไม่รู้แม่งจะด่ายังไงดีโอเคเปล่า เอาจบยังทำแค่นี้จบยังยัง ใครบอกจบแล้วมึงโดนล่อแน่มึงยังไม่จบต้องใส่อะไรต่อ ตรงนี้ใส่เป็น เมทริกของตัวแปรใช่ไหม x y แล้วก็อะไร z จบยังเนี่ยยังนะต้องใส่อะไรอีก ใส่เท่ากับแล้วก็เป็นเทอมของเมทริกค่าคงที่ ก็คือค่าคงที่มีอะไรบ้างมี A มี B มีอะไร มี C มึงก็ใส่ไป มี A มี B มี C แบบนี้โอเคป่ะจบแล้วอย่างเงี้ยจบแล้วแล้วเรียกให้ถูกด้วย ไอ้วิธีการแบบนี้เราเรียกว่าอะไรเราเรียกว่าการเปลี่ยนระบบสมการให้อยู่ในรูปของเมอะไร เมทริกโอเคไหม ต้องเรียกให้ถูก นะไม่ได้ฟังไปเรื่อยต่อไปเอาดูต่อ มาดูคำถาม แม่งถามอะไรเนี่ย เขาถามว่า x มีค่าเท่ากับข้อใด คือถามว่าคำตอบของสมการอะคือค่า x เนี่ย x อะมีค่าเท่าไหร่ น้องต้องรู้อีกอะน้องต้องรู้ว่า x เป็นตัวแปรใช่ไหม ใช่ไหม x เป็นตัวแปรแล้วเวลาเราได้เมทริกแบบนี้มาเนี่ยได้เมทริกแบบนี้มาเนี่ย ได้โดยการแปลงระบบสมการเป็นเมทริกมาเนี่ยเวลาน้องหาค่าตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยน้องสามารถใช้วิธีการที่เรียกว่าคราเมอร์ได้ ซึ่งวิธีการคราเมอร์เนี่ยเขาทำยังไง เอางี้ น้องดูตรงนี้ ก้อนเนี้ยพี่จะตั้งชื่อก่อนว่าก้อนเนี้ยชื่อว่าเมทริก A แล้วให้น้องเนี่ยไปหาสิ่งที่เรียกว่า det A มาก่อน หา det A มาก่อนโอเคป่ะ เอาละหา det A หายังไงมึง3คูณ3หาไม่เป็นกูกระโดดถีบเลย2 1 2 1 1ลบ1 3 2ลบ2มึงต่อมา2หลักใช่ไหม1 3 1 1 2เอาแยงลงแยงลงมึงแยงลงซะ แยงลงเลยเปี้ยง ลบ4เปี้ยง ลบ3เปี้ยง บวก4รวมแล้วข้างล่างได้ลบ3ข้างบนเปี้ยง6เปี้ยงลบ4เปี้ยงลบ2โอเคอะก้อนบนคิดให้เรียบร้อยได้0จากนั้นมึงเอาล่างลบบนเอาลบ3ลบ0น้องได้เมทริกซ์โทษทีได้ det A ออกมาคือลบ3อ้าวพี่หา det A ทำไมน้องต้องรู้นะ เพราะอะไรรู้ไหมน้องฟัง ถ้าน้องอยากได้ตัวแปร x โดยหลักการของคราเมอร์เนี่ยเขาบอกว่าให้นำเมทริกซ์ที่เป็นค่าคงที่ตัวนี้เนี่ยถ้าอยากได้ x ใช่ไหม x คือตัวแรกใช่ปะ เอาเมทริกซ์ที่เป็นค่าคงที่ตัวเนี้ยไปยัดแทนในหลักแรกเลยไปยัดในหลักแรกเลย แล้วตั้งชื่อเมทริกซ์ใหม่ว่าชื่อเมทริกซ์ A อะไรรู้ไหม A1 เอานะ เอาละตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ก็จะตั้งเมทริกซ์ A1 ขึ้นมา A1 ของพี่คืออะไรดู น้องต้องเอาก้อนนี้ใช่ไหม ทั้งหลักเลยนะไปยัดในหลักแรกนะครับกลายเป็น A B C ส่วนที่เหลือมึงก๊อปมาเลย1 1 2อ่ะมึงก๊อปมา1 1 2โอเคอ่ะ2ลบ1 2เอา2ลบ1โทษทีลบ2ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยให้น้องหาสิ่งที่เรียกว่า det ของมัน det A1 อ่ะต่อมา2หลัก A B C 1 1 2โอเคไหมเอาละ ทะแยงลงเปรี้ยง ลบ 2a ก่อน โอเคป่ะลบ 2a นะ เปรี้ยง ลบ c เปรี้ยง บวก 4b ขึ้น 2c เปรี้ยงลบ 2a เปรี้ยงลบ 2b โอเคป่ะ เอาละมาคิดกันมาว่า det A1 เนี่ยเท่าไหร่ ดูนะ det ของเมทริกซ์ A1 เนี่ยจะเท่ากับเอาทะแยงลงลบทะแยงขึ้นใช่ไหมก็คือเอาก้อนนี้ ไปลบก้อนนี้น้องนึกภาพ เดี๋ยวลบ 2a ไปลบกับลบ 2a หมดไหมหมดเกลี้ยง ถูกเปล่า อันนี้ลบ c ไปลบกับ 2c ได้ลบ3อะไร ลบ 3c โอเคนะฮะต่อไป 4b ไปลบกับลบ 2b กลายเป็นบวก 6b นี่คือ det A1 โอเคป่ะ เอาละ <coughs> จากนั้นเนี่ยน้องถ้าน้องอยากได้ค่า x เนี่ย ตามหลักการของคราเมอร์เนี่ย เขาบอกว่า x เนี่ย จะมีค่าเท่ากับให้น้องเอา det ของเมทริกซ์ A1 โอเคไหมแล้วหารด้วย det A แล้วหารด้วย det A ซึ่ง det A ของน้องเนี่ยรู้แล้วคือลบอะไรลบ3แปลว่าตัวนี้ใส่เลยลบ3 det A 1เนี่ยคือตัวนี้ ใส่เข้าไปเป็นลบ 3c บวก 6b ซึ่งน้องก็จะรู้อยู่ว่าการติดแบบนี้เนี่ย มึงไม่สามารถหาคำตอบได้หรอกจริงไหมล่ะ ถูกไหมเพราะมันติดตัวแปร c กับอะไร c กับ b มึงก็ใจเย็นๆโอเคป่ะเอาละถึงตรงนี้มึงหยุดเทปแล้วจดก่อนนะครับหยุดเทปแล้วจดให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวพี่จะลบ โอเคนะครับเอาต่อไปมาดูต่อพี่ลบนะ อ๋อนิดนึงถามก่อนถามนิดนึงเป็นองค์ความรู้ถ้ามึงอยากได้ y ทำยังไง อยากได้ y ทำไงมึงก็ต้องเอาตัวนี้ใช่ไหม ทั้งเนี่ยทั้งหลักเนี้ยมาแทนในหลักที่อะไรหลักที่2โอเคป่ะส่วนหลักอื่นก็ copy มาแล้วก็หา det ของเมทริกซ์ A2 แล้ว y เนี่ยก็จะเท่ากับ det ของเมทริกซ์ A2 หารด้วย det อะไร det A โอเคไหมถ้าอยากได้ z ทำยังไงก็เอาก้อนเนี้ยไปแทนในหลักที่อะไรหลักที่3โอเคป่ะตั้งชื่อว่าเมทริกซ์ A3 แล้วจากนั้นก็หา det ออกมา แล้วจากนั้นถ้าอยากได้ z ก็เป็น det A3 แล้วก็หารด้วย det อะไร det A เข้าใจไหมเขาทำแบบนี้โอเคป่ะเอาละ อ่ะตรงนี้ พี่ลบนะ กูลบละ ไม่รอละ โอเค คือตอนนี้เนี่ยน้องจะได้ค่า x เนี่ยแม่งยังติดตัวแปร c กับ b ใช่ไหม จะทำไงดีอะ น้องก็ไปดูอย่างนี้ข้อมูลแม่งบอกอะไรกูมาวะ มันบอกตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยมันบอกตัวเนี้ยเนี่ยมันบอกว่า determinant ของเมทริกซ์ตัวเนี้ย มันเท่ากับเท่าไหร่24แปลว่าเดี๋ยวน้องเอาเมทริกซ์ตัวนี้มาหา det ดีกว่ามา อ่ะเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ2 -1 -2 2 2 4โอเคอะ A B C อ่ะมาหา det กันมา เปรี้ยง เปรี้ยง A -1 2 B อ่ะมึง คิดเร็ว คิดเร็ว คิดเร็วทะแยงเปรี้ยง4อะไร 4C ถูกไหม เปรี้ยง -4A เปรี้ยง -4B ขึ้นเปรี้ยง -4A เปรี้ยง428นะ บวก 8B เปรี้ยง -2อะไร -2C อ้าวหา det หา det มาหา det มา เอาทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเนี่ยน้องครับ 4c ไปลบกับลบ 2c ได้เท่าไหร่ 4c ไปลบกับลบ 2c 6อะไร 6c ใช่ไหมลบ 4a ไปลบกับลบ 4a หมดใช่ไหมหมดเกลี้ยงเลยนะลบ 4b ไปลบกับ 8b ถูกไหมได้ลบอะไรลบ 12b โอเคซึ่งตัวนี้คือเดต แล้วเขาบอกว่าเดตมันเท่ากับเท่าไหร่20อะไร24โอเคป่ะ24นะ น้องสังเกตดิมึงสังเกตน้องเลย ไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ดูนะ ติด C กับติด B ไอ้นี่ก็ติด C กับติดอะไรติด B โอเคป่ะเอาละเอาละเอาละมึงใจเย็นใจเย็นจะจบแล้ว พี่จะดึงนะ พี่ดึงลบ2ออก ดึงลบ2ออกนะ ข้างในนี้ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ลบ3อะไร ลบ 3c ถูกไหมเพราะคูณกลับเข้าไปจะได้ 6c เหมือนเดิม จากนั้นตัวนี้เป็นบวกกับ6อะไร 6b ใช่ปะ ถูกไหมเพราะถ้าน้องเอาลบ2คูณกลับเข้าไปปุ๊บก็จะกลายเป็นลบ 12b เท่าเดิมเลย เท่ากับ24น้องย้ายข้าง ก็จะได้ว่าลบ 3c บวก 6b เท่ากับติดลบ10อะไร ลบ12แล้วน้องเห็นก้อนนี้ไหมอะ det a1 เนี่ยมันคือ ลบ 3c บวก 6b ลบ 3c บวก 6b มันคือลบอะไรลบ12แปลว่าทางก้อนเนี้ยแทนด้วยลบอะไรเลย ลบ12เลยโอเคปะแล้วข้างล่างหารด้วยลบอะไรลบ3ลบตัดลบนะ3ตัด12คำตอบคือเลขอะไรฮะ เลข4ตอบยังได้แล้วนะโอเคปะจบนะฮะ อ้าวตรงนี้น้องหยุดเทปให้เรียบร้อยนะ แล้วจะเห็นว่าข้อนี้แม่ง ความรู้ก็คือว่า1น้องต้องเปลี่ยนจากระบบสมการตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นเมทริกซ์ให้ได้ แล้วต้องรู้ว่าเวลาเราจะหาค่า x เนี่ยด้วยวิธีการคราเมอร์เนี่ยเราหายังไงโอเคปะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นความรู้เรื่องการหา det หรือว่า determinant ธรรมดานะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เอาละตรงนี้น้องก็หยุดเทปแล้วก็จดให้เรียบร้อยนะครับจบไปเรียบร้อยข้อ1